NAVA Everywhere.
สวัสดีค่ะ เช้านี้เราก็ยังคงอยู่ที่ดอยผาฮี้นะคะ เมื่อคืนเราพักกันที่ผาฮี้วันเล่ค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศเช้านี้นะคะ หมอกจัดมาก อากาศเย็นมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นวิวจากด้านหลังห้องพักเรานะคะ นี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวิวด้านบนคาเฟ่นะคะ
<laughs>
เช้าๆแบบนี้เด็กยังไม่ตื่นนะคะ ก็เลยรีบออกมาเก็บบรรยากาศยามเช้ารอบๆหมู่บ้านก่อนค่ะ ลมค่อนข้างแรงนะคะเช้านี้ พัดหมอกวิ่งผ่านหน้าชิวๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะคะ คนกำลังซื้อของกันคึกคักเลยค่ะ ข้างๆก็จะมีร้านค้าด้วย เจอเจ้าถิ่นด้วย นี่ก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงการเป็นหมู่บ้านกาแฟนะคะ มาเดินอยู่นี่คืออากาศแบบเย็นสบายมากค่ะ เดินย้อนกลับมาทางตลาดแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับที่พักทานอาหารเช้ากันดีกว่าค่ะ ที่พักของเราผาฮี้วันเล่ บรรยากาศคือฟินมากค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นมาทานอาหารเช้าแล้วก็ชมวิวกันที่จุดนี้เลยนะคะ ขอเก็บบรรยากาศตอนคนโล่งๆไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ อากาศเย็นๆแบบนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการดริปกาแฟนะคะ ดื่มกาแฟไปพร้อมชมบรรยากาศดีๆค่ะ อาหารเช้าของเรามาแล้ว ติดใจพิซซ่านะคะ เช้านี้ก็เลยสั่งมาอีกถาดหนึ่งค่ะ
อ่ะหม่ำได้เลยนะว่า
ไปหม่ำได้เลยระวังตกไปลูก เอามานั่งตรงนี้ไหมมานั่งตรงกับพ่อด้วย
ก่อนกลับก็เขียนความประทับใจฝากเอาไว้นะคะว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาที่นี่ค่ะ
โอ้นาวาอากาศเย็นจังเลย วันนี้ไม่ขึ้นเลยอะหม้อน้ำอะ ไม่โคตรเย็นอะ
คือไม่ร้อนเลยอะเหรอ
เออมันเทมันต่ำ เปลืองน้ำมันชมวิว13หมูป่านี่ไงที่มันไปติด หมูป่ากัน
ขุนน้ำนางนอน ถึงผามีแล้ว
ไม่ที่มันถ่ายรูปกันไงที่ว่าก่อน
เราขับผ่านมาทางดอยผาหมี ดอยขุนน้ำนางนอน แล้วเดี๋ยวเราจะไปตลาดแม่สายกันค่ะ
ขนาดรถตู้ตำรวจเมื่อกี้ยังมาได้เลย
ภูเขาสวยๆทั้งนั้นเลย
ถ้าไม่จำเป็นต้องโฟร์วิวขนาดนั้นก็ได้ถ้ามาเที่ยวแบบ
แถวนี้ก็มีคาเฟ่ มีสวนส้มให้เที่ยวนะคะ แต่เวลาเราน้อยค่ะ ก็เลยไม่ได้แวะ
ซื้อได้คันเดียวนะ
ถึงแม่สายแล้วค่ะ มีขนมผลไม้ ผลไม้ดอง ผลไม้แช่อิ่ม เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับต่างๆเยอะแยะเลยนะคะ
เพิ่งจะมาถึงเนี่ย
ลูกชายเจอของเล่นแล้ว จ้า เฝ้าอยู่ร้านนี้นานมากจ้า เลือกของเล่นเพลินเลยนะคะ
นาวาชอบมาไหน เนี่ยนาวาไม่เอาเหรอเนี่ยเตรียมเลยนะ เอาเปล่าแบบเนี้ยเนี่ย ไม่เอา
นี่เป็นวัดเวียงพางคำนะคะ อยู่ท้ายซอย แล้วก็ถ้าเดินขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็จะมีวัดพระธาตุดอยเวาอยู่ด้วยค่ะ ก็แวะเข้ามาสักการะกราบไหว้ขอพรกันสักหน่อยนะคะ
หยอดได้เลยลูก หยอดได้เลยนะว่าจะหยอดตู้ไหนลูก
มาถึงสถานที่เที่ยวสุดท้ายของเราในทริปนี้นะคะ พิพิธภัณฑ์บ้านดำค่ะ สร้างโดยศิลปินแห่งชาติอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีค่ะ ที่นี่เปิดให้เข้าชมได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ค่าเข้าชม 80 บาททั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
ภาพที่อยู่ในนี้นะ ฮะ เป็นอะไรนะ ไหน เห็นเสือป่ะ
เราดูศิลปะไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็รู้สึกว่าภาพของอาจารย์ถวัลย์ทรงพลังมากจริงๆค่ะ
มันก็จะลอยขึ้นมายึกยักยึกยัก มันโดนถลกหนังแล้วไงลูก ถลกหนังเอาเนื้อไป
หนังงูยาวเฟื้อยเลย
ถ่ายรูปไม่เห็นหรอก เดี๋ยวพ่อถ่ายให้ดู เห็นได้นี่ไงพ่อถ่ายให้ดู เห็นได้
ลองเหยียบได้ไหม
อย่าเหยียบระวังตกมาพ่อจับด้วย
บ้านที่อยู่ในนี้นะคะก็จะสร้างเป็นสีดำนะคะ ซึ่งก็เป็นสีโปรดของอาจารย์ถวัลย์ท่านนะคะ
มีขวดควายเยอะแยะเลย
ขึ้นไม่ได้นะลูก
ดูได้อย่างเดียวนะ
ใบพัดของควาย
พัดลมเปล่าเจอพัดลมเปล่า
อยู่ในโน้ตของไลน์กลุ่มเลยค่ะ ค่ะในโน้ตนะคะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
อันนี้คือห้องอะไรลูก
ห้องน้ำครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ที่นี่มีต้นไม้ร่มรื่น แต่ว่าอากาศก็ยังคงร้อนอยู่บ้างค่ะ ดังนั้นไปหาไอติมกินกันดีกว่า
นี่สีดำสีดำ
มากินกันกิน
เอาไปเอาไหนอันสีขาวสีดำ
ผสม
เอาผสม
ชิมไหมอ่ะชิม อ่ะเอานี้ไปอ่ะ
มากินโอริโอไปแล้ว
ไม่เป็นไรเราไม่ค่อยกินอันนี้ด้วยเอาไหม
นี่มีนี่ด้วย
แห้งๆเอาไหม
ฮะแท่งอันไหน
สีดำโอริโอด้วย
ขอบคุณค่ะ
อ๋อมันหยุดไปเลย หยุดไปเลยแล้วก็ถ้าถ่าย
กินด้วย
ไม่เอาแล้วไอติมไม่เอาแล้ว
เอาแล้วไหนของเราดูคน
น่าจะสั่งไปแล้ว ใช่ค่ะ
เอานาวา
เดินกันมาสักพักก็เริ่มเหนื่อยกันแล้วขอนั่งพักกันสักแป๊บนะคะ นี่ได้มาแล้วไอติมทูโทน
ทำไมปากดำยัง
บ้านนี้ชื่อว่าบ้านดำกาแลเกี่ยวฟ้า ลักษณะเป็นบ้านเก่าเรือนไม้สีดำสามหลังแฝดค่ะ ก็เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญแห่งหนึ่งของที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปหมู่ เก็บไว้เป็นที่ระลึกกันนะคะ
ดูเละเละเละ
เหลนรวมเว้ย
ไม่เห็นอะไรเลย
เห็นไหม ไหนลองจะโงกขึ้นมาสินาวากินไม่ได้เนาะ
มันคงไม่กินหรอก
เห็นไหมครับ
ไปมีใยแมงมุม
เจ๊ไม่มุมอีกแล้ว
เห็นไหม พอแล้วพอแล้วลงมาได้แล้ว
นี่ก็เป็นความงดงามทรงพลังและร่มรื่นในพิพิธภัณฑ์บ้านดำค่ะ งานแกะสลักก็สวยงามมากจริงๆค่ะ ที่นี่มีเขาควายตกแต่งประดับอยู่เยอะมากเลยนะคะ
กินน้ำเขียวเหรอ
น้ำเขียวต้องแฟนต้าแล้วลูก
แม่ใส่สีอะไร
นาวานี่นาวามานี่
แม่
ฮะ
พระอาทิตย์เหมือนพระอาทิตย์ไหม
ตรงหัวนะว่า
ไม่มีใครนั่งนี่เขาไว้เป็นแอกเรียกแอกแคม เทียมควาย
นี่มันสลับได้เห็นไหมนี่
มันก็เดินก็ตก ไว้ให้ควายตัว ไว้ให้ควาย ดูนั่นแนนทำอะไรพัง
เออดูแน่ทำพังดิ
ไปดูนั่นแนนทำอะไรพัง นั่นเดี๋ยวปีศาจมาจับนะไปทำลายของเขาอะ
นาวาไม่ดูควายเหรอลูก
ควาย ควาย เพื่อนเธอว่า
นี่ผลงานนะครับ
ไอ้นั่นกระโหลกมันตัวมัน เวลาเขากินเขากินเนื้อมัน
ก็สิ้นสุดไปแล้วสำหรับทริปนี้นะคะ ก่อนกลับก็เอาสะพานมังกรที่จังหวัดนครสวรรค์มาฝากกันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย